สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ขออนุญาตอัปเดตมุมมองเซตกับตัวตลาดหุ้นต่างประเทศฝั่งสหรัฐอเมริกานิดนึงนะคะ เซตบ้านเรายังแผ่วๆอยู่เลยค่ะคุณปิง
ก็เหนื่อยหน่ายหนักหนานะครับ ช่วงนี้แต่จริงๆเราก็เริ่มมีข่าวดีเข้ามาบ้างแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ tariff กำแพงภาษีระหว่างสหรัฐและก็จีนน่าจะลดลง นะครับก็ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นข่าวบวก แต่ว่าบ้านเราดูเหมือนว่ามีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของนโยบายการเงินตึงตัวเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแต่ช่วงนี้มันก็สภาพคล่องหาย เราถึงจะได้เห็นมูลค่าการซื้อขายลดลงนะครับ ตลาดซึมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทรงเป็นแบบนี้จังหวะนี้อาจจะเริ่มเก็บเพื่อลุ้น rebound ระยะสั้นได้นะครับ โดยเฉพาะพวกกลุ่มหุ้นที่น่าจะมีผลประกอบการดีก็ อาจจะลุ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในฝั่งของTFEX ล่ะคะ เราต้อง wait and see ก่อนไหมคะ หรือว่ายังไงดี
TFEX ตอนนี้ต้อง wait and see เลย จริงๆแล้วอยากจะ short แต่ว่า basis ไม่ได้ basis มันติดลบเยอะไป นะครับผมก็เลยคิดว่าจะต้องพักไม้พักมือก่อน ไม่รีบร้อน short นะครับสำหรับตัว TFEX นะครับ
ค่ะ ฝั่งของสหรัฐล่ะคะ
ฝั่งของสหรัฐที่เราอยากเปิด long call ครับ เพราะว่าหนึ่งมันซึมซับเรื่องของ ดอกเบี้ยเงินเฟ้อไปเยอะละ นะครับ แล้วก็ เรื่องของเศรษฐกิจถดถอยอ่ะมันก็เริ่มมีเข้ามามากขึ้น แต่ว่าความกังวลตรงนี้มันยังไม่น่าจะรุนแรงมากนะ ครับ ผมก็คิดว่านี้เราสามารถเคาะได้นะสำหรับส่วนของ long call ตัวตลาดหุ้นอเมริกานะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฝั่งของสหรัฐอเมริกามองขึ้นนะคะ ตลาดหุ้นไทยซึมซึม wait and see อาจจะทยอยเก็บหุ้นเพื่อเล่น rebound มากกว่านะคะ เก็บหุ้นที่เล่น rebound นี่ต้องเป็นกลุ่มไหนพิเศษไหมคะ
จริงๆแล้วผมอยากเน้นไปที่หุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันลงเยอะดี นะครับแล้วผลประกอบการเนี่ยมันจะดีขึ้นทั้ง YoY QOQ ด้วยโดยเฉพาะ KCE ก็มีการทำ
ค่ะ
earning review ออกมาแล้วนะครับกำไรค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องลงอะไรเยอะแยะด้วยนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสละกันสำหรับการเข้าไปเก็บนะครับ Preview earning ออกมาแล้วนะครับสำหรับตัว KCE กำไรไตรมาส 2น่าจะอยู่ที่ประมาณ670 ล้านนะครับ บวก YOY QOQ 20% ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ กลยุทธ์สั้นๆในเช้าวันนี้นะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ เข้มข้นแน่นอนนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทย Wait and See นะคะ แล้วก็รอเก็บหุ้นมากกว่าเล่น rebound แนะนำเป็น KCE นะคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศสามารถเก็งกำไรขาขึ้นได้ โดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ดัชนี S&P 500 Index สามารถ long call ได้ มีของค่าย 28 Macquarie นะใครที่เทรดอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็สามารถใช้พอร์ตที่ท่านมีอยู่เข้าไปเล่นเก็งกำไรนะคะ ในตัวของ DW ได้เลยนะคะ SPX 28C 22นะคะ 12A ของค่าย 28 Macquarie นะคะ เล่นขึ้นค่ะ ล้อไปกับตัวดัชนี S&P 500 Index ตัวนี้มีตัวค่า gearing อยู่ที่ 9.6 Sensitivity 0.24 นะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วนะคะ เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ใครไม่เคยเทรดเลยมาเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ สแกน QR Code ตรงบริเวณข้างจอนะคะ หรือ search ทาง Line @thaidw นะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางด้านของเว็บไซต์นะคะ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28